สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งคำถามที่เหมือนจะวนเวียนมาทุกปีนะครับแล้วก็ยังถามกันอยู่เรื่อยๆ ก็คือ PHP เนี่ยปี 2025 ที่กำลังจะมาถึง มันยังสำคัญอยู่ไหม ยัง work อยู่หรือเปล่า
อืม เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะคะ ได้ยินตลอดเลย
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลายมุมมองมากๆเลยครับ ทั้งรายงานอุตสาหกรรมอย่างของ Zens นะครับ บล็อกดีๆ จากนักพัฒนาอย่าง Golden Owl Tenors
เห็นว่ามีจาก community ออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีบทสนทนาจาก Reddit ทั้งใน RPHP เอง แล้วก็มีกระทู้ที่น่าสนใจจากฝั่งเม็กซิโกด้วย แล้วก็บทวิเคราะห์จาก Kinsta อีก คือเป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะมาสำรวจกันจริง ๆ จัง ๆ ว่าสถานะปัจจุบันจุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็อนาคตของ PHP เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
ดีเลยค่ะ แล้วก็จะมาเคลียร์ประเด็นฮิตที่ว่า PHP ตายแล้วหรือยังด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ต้องคุยเลย งั้นเราเริ่มจากเรื่องที่คนอ้างถึงบ่อยสุดก่อนเลย ส่วนแบ่งตลาด
ได้ค่ะ
คือข้อมูลจากหลายที่เลยนะ W3 Tech Kinsta เนี่ย บอกตรงกันว่า PHP ยังขับเคลื่อนเว็บส่วนใหญ่ของโลกอยู่ ประมาณ 76-80%
โห เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ เว็บใหญ่อย่าง Wikipedia หรือ Facebook เอง ถึงจะเป็น Core Tech เก่า ก็เคยใช้หรือยังใช้อยู่ และก็แน่นอน WordPress อันนี้ตัวหลักเลย
ใช่เลยค่ะ WordPress นี่ครองตลาด CMS ไปเยอะมากจริง ๆ ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยมั้งคะ ขับเคลื่อนเว็บเป็น 40%ของโลกเลย
แล้วรายงาน Zens ล่าสุดก็บอกว่า 76%ของทีมมีการย้ายเวอร์ชัน PHP ในปีที่ผ่านมา แสดงว่ามันยังมีการใช้งาน มีการพัฒนาอยู่นะ ไม่ได้หยุดนิ่ง
อันนี้จริงค่ะ แต่ว่าถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึง ส่วนแบ่งตลาดที่สูงมากๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากเว็บเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะพลังของ WordPress อย่างที่ว่า
อืม
และประเด็นที่น่าสนใจใน Reddit ก็คือ เขาถกกันว่าตัวเลขนี้มันสะท้อนการเลือกใช้ PHP สำหรับโปรเจกต์ที่สร้างใหม่จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่แบบแรงเฉื่อยจากระบบเก่าๆ ที่มีอยู่เยอะ
อ่า เข้าใจได้ครับ คือเว็บเก่ามันเยอะ ตัวเลขเลยสูง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความกังวลในบางพื้นที่เดี๋ยวอังกฤษหรืออเมริกาเรื่องตลาดงาน PHP ที่ค่าตอบแทนอาจจะแบบไม่สูงเท่า Stack อื่น ๆ ซึ่งบางทีก็ถูกโยงไปกับงานดูแล WordPress นี่แหละค่ะ
แสดงว่าภาพมันซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขส่วนแบ่งตลาดเพียวๆนะครับ งั้นมาดูเรื่องการพัฒนาตัวภาษา PHP เองบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะยังติดภาพเก่าๆ
อืม ค่ะ
แต่จริงๆ PHP มันไม่ได้หยุดเลยนะ โดยเฉพาะ PHP 8 นี่คือแบบเปลี่ยนไปเยอะมาก มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เพียบเลยอย่าง JIT Compiler
ค่ะ JIT นี่ช่วยเรื่อง performance ได้เยอะในบางเคส
ใช่ครับ แล้วก็มี Constructor Property Promotion อันนี้ช่วยให้เขียนโค้ดสั้นลงเยอะเลย Union types attributes ที่แบบเปลี่ยนวิธีจัดการ metadata ไปเลย
Attributes นี่น่าสนใจมากค่ะ ทำให้โค้ดดู clean ขึ้นเยอะเลย
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ named arguments null safe operator อีก คือ Kinsta ก็ชี้ว่าพวกนี้เป็นการพัฒนาที่สำคัญมาก ๆ ใน Reddit เองก็มีคนชม PHP ยุคใหม่เยอะนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน7 มา 8 เนี่ย คู่กับเฟรมเวิร์กอย่าง Laravel หรือ Symfony
ใช่ค่ะ หลายคนบอกว่าเหมือนเป็นคนละภาษาไปเลยถ้าเทียบกับ PHP สมัยก่อน
จริงครับ เหมือนเปลี่ยนเกมไปเลย
อย่าง JIT Compiler ที่พูดถึง แม้ว่าผลกระทบจริง ๆ อาจจะชัดเจนกับงานที่คำนวณหนัก ๆ มากกว่าเว็บแอปทั่วไปอย่าง WordPress นะคะ แต่ Kinsta เขาก็มองว่ามันเปิดศักยภาพใหม่ ๆ ได้เหมือนกัน เช่น อาจจะย้ายโค้ดบางส่วนที่เคยต้องเขียนด้วย C มาเป็น PHP แทนได้
โอ้ น่าสนใจ
โดยรวมแล้ว PHP สมัยใหม่เนี่ย มันตอบโจทย์คำวิจารณ์เก่าๆ เรื่อง performance เรื่องความปลอดภัยได้ดีขึ้นเยอะมากๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องความปลอดภัยจริง ๆ มันก็ยังขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนโค้ดดีแค่ไหน ใช้เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าด้วยนะคะ
แน่นอนครับ เรื่องนั้นสำคัญเสมอ
แล้วก็แน่นอนพวก frameworks ทั้งหลาย ไม่ว่าจะ Laravel Symfony CodeIgniter หรือแม้แต่ตัว WordPress เองในฐานะ CMS เนี่ย ก็มีบทบาทสำคัญมากในการช่วยให้พัฒนาเร็วขึ้น แล้วก็ส่งเสริม best practice เรื่องความปลอดภัยด้วยค่ะ อันนี้ Golden Owl กับ Tainers ก็พูดถึง
ฟีเจอร์ใหม่ๆ มันก็ดูดีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับสำหรับบริษัทที่มีcodebase เก่าๆ ใหญ่ ๆ อยู่แล้ว การจะอัปเกรดเนี่ยมันคุ้มไหม หรือมันทำได้จริงแค่ไหนครับ เทียบกับทางเลือกอื่นที่อาจจะดูใหม่กว่า น่าสนใจกว่าสำหรับโปรเจกต์ใหม่ไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ การอัปเกรด codebase เก่าๆ ใหญ่ ๆ เนี่ย มันท้าทายเสมออยู่แล้ว ไม่ใช่แค่กับ PHP หรอกค่ะ ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูระหว่างประโยชน์ที่จะได้จากฟีเจอร์ใหม่ performance ที่ดีขึ้น กับความพยายามค่าใช้จ่ายในการอัปเกรด
อืม
แต่ว่า PHP เองก็ยังมีจุดแข็งที่ชัดเจนอยู่นะคะ อย่างที่ Golden Owl บอกคือ มันยังเป็นขุมพลังฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่ดี มีความยืดหยุ่นสูง เข้ากับระบบอื่นได้ดี โดยเฉพาะพวก CMS
ใช่ใช่เรื่อง CMS นี่เด่นจริง
แล้วก็เรียนรู้ง่าย ชุมชนใหญ่มาก มีคนช่วยเยอะ เหมาะกับการพัฒนาเว็บแอปแบบ custom เราก็ยังเห็นตัวอย่างการใช้งานซับซ้อนอยู่นะคะ อย่างโปรเจกต์ Drupal ในวงการสุขภาพ หรือแพลตฟอร์ม EV ของ Oiaka ที่ใช้ PHP ทำระบบ e-commerce เชื่อมต่อ IoT อะไรแบบนี้
โอ้แสดงว่าถึงจะมีภาษาใหม่ๆ มาแข่ง PHP ก็ยังหาที่ยืนในโปรเจกต์ที่ซับซ้อนได้อยู่นะครับ แล้วในมุมนักพัฒนาเองล่ะครับ เขารู้สึกยังไงกับการใช้ PHP ปัจจุบันนี้
ใน Reddit นี้มีความเห็นหลากหลายเลยค่ะ แต่ที่เห็นบ่อยๆ คือหลายคนบอกว่า PHP มัน ทำงานได้สำเร็จลุล่วงอะค่ะ คือมันตรงไปตรงมาใช้ง่าย เสถียร แล้วก็ productive ทำให้งานเสร็จเร็ว
อ๋อ คือเน้นใช้งานได้จริงว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับฝั่ง JavaScript Ecosystem ที่แบบเปลี่ยนแปลงเร็วมาก บางทีก็ตามไม่ทันจนปวดหัวเหมือนกัน ถ้าเทียบกับภาษาอื่นตามตารางของ Golden Hour นะคะ PHP ก็จะเด่นเรื่องงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ในขณะที่ Python ก็จะไปทาง AI Data Science ส่วน JavaScript ผ่าน Node.js ก็เน้น Front End กับ API
ครับ
แต่ก็มีมุมมองจากกระทู้ในเม็กซิโกนะคะ ที่เขามองว่าสำหรับโปรเจกต์ใหม่ๆ จริง ๆ เนี่ย บางที PHP อาจจะถูกมองเป็นตัวเลือกสำหรับโหมดบำรุงรักษามากกว่า เมื่อเทียบกับตัวแรงๆ อย่าง Fast API ของ Python Spring Boot ของ Java หรือ Next.js
อ๋อ โหมดบำรุงรักษา หมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนเลือกเริ่มโปรเจกต์ใหม่ด้วย PHP เท่าเมื่อก่อน
ประมาณนั้นค่ะ แต่เขาก็บอกว่ามันก็ยังเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ดีอยู่นะคะ ไม่ได้แย่ แค่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆสำหรับบางโปรเจกต์ใหม่ๆ เท่านั้นเอง
เข้าใจครับ แต่ถึงจะมีจุดแข็ง มีการพัฒนาไปมากไอ้เรื่องเล่าซ้ำๆว่า PHP ตายแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่หายไปไหนเลยใช่ไหมครับ
ไม่หายเลยค่ะ ยิ้ม เรื่องนี้อยู่ใน Reddit ตลอด ถึงข้อมูลจริง ๆ มันจะบอกว่าไม่ตาย แต่ภาพลักษณ์ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ
คำวิจารณ์เก่าๆ เรื่อง performance ความปลอดภัยในอดีต ถึงแม้จะแก้ไปเยอะแล้วในเวอร์ชันใหม่ๆ อย่างที่แทนเนิร์ดบอก
ใช่ค่ะ ก็ยังถูกหยิบมาพูดถึงเรื่อยๆ
แล้วก็ประเด็นใน Reddit ที่ว่า โปรเจกต์ใหม่แบบ Greenfield ที่เริ่มด้วย PHP มันดูน้อยลงหรือเปล่าเทียบกับภาษาอื่น
มีคนพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ รวมถึงเรื่องเงินเดือนในบางตลาดที่อาจจะไม่สูงเท่า หรือการที่ PHP มันถูกโยงกับการดูแลระบบเก่า หรือเว็บ WordPress ที่มีเยอะมากๆ
ไอ้เรื่องภาพลักษณ์ที่ถูกผูกกับ WordPress นี่เหมือนดาบสองคมเลยนะครับ คือมันช่วยดันส่วนแบ่งตลาดที่สูงปรี๊ดเลย แต่มันก็อาจจะทำให้คนมองข้ามความสามารถอื่น ๆ ของ PHP สมัยใหม่ไปเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นผลกระทบจาก WordPress ก็ได้ สร้างทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายไปพร้อมๆกัน ในบางพื้นที่โอกาสงาน PHP ที่แบบน่าสนใจท้าทายแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง อาจจะหายากกว่าเมื่อเทียบกับ Java Node.js หรือ Python อย่างที่คุยกันใน Reddit
ครับ
ส่วนเรื่องความปลอดภัย เทเลอร์เขาก็ย้ำนะคะว่าช่องโหว่ส่วนใหญ่ มันเกิดจากการเขียนโค้ดไม่ดี หรือใช้เวอร์ชั่นเก่ามากๆ ไม่ใช่ปัญหาที่ตัวภาษาโดยตรง
อ่า ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
แล้วใน Reddit เม็กซิโกก็มีมุมมองน่าสนใจว่าจำนวนนักพัฒนา PHP อาจจะค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะถึงขั้นล้นตลาดในบางพื้นที่ ส่วนหนึ่งก็เพราะความนิยมของ WordPress นี่แหละค่ะ ที่ทำให้คนเรียนเยอะ
โห ฟังดูแล้วสรุปได้ว่า PHP ยังไม่ตายแน่นอน อันนี้ชัดเจน
ไม่ตายค่ะ ยังอยู่ดี
แต่สถานการณ์มันก็ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย มันเป็นภาษาที่พัฒนาตัวเองไปไกลมากจริง ๆ ยังเป็นกระดูกสันหลังให้เว็บส่วนใหญ่ มีจุดเด่นมาก ๆ ในงาน CMS การพัฒนาฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการความรวดเร็ว ชุมชนก็ยังแข็งแรง ฟีเจอร์ก็ทันสมัย
ใช่ค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความท้าทายอยู่จริง ๆ ทั้งเรื่องภาพลักษณ์ที่ยังต้องสู้กันต่อไป การแข่งขันที่รุนแรงจากภาษาจากเฟรมเวิร์กใหม่ๆสำหรับโปรเจกต์ที่เริ่มใหม่เลย แล้วก็ตลาดงานที่มันเปลี่ยนไปในแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคด้วย
ครับ
ดังนั้นความเกี่ยวข้องความเหมาะสมของ PHP ในปี 2025 หรือปีต่อๆไปเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของโปรเจกต์นั้นๆ แล้วก็มุมมองของทีมพัฒนาด้วยเป็นสำคัญ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห ได้เห็นภาพรอบด้านมาก ๆ เลยวันนี้ สุดท้ายนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับ คือการที่ PHP มันปรับตัวแล้วก็อยู่รอดมาได้นานขนาดนี้ ทั้งที่โดนทำนายว่าจะหายไปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของภาษาโปรแกรมบ้างครับ
อืม น่าคิดนะคะ
ความสามารถในการปรับตัวมันสำคัญแค่ไหน แล้วก็บางทีการรับรู้ของผู้คนในวงการเนี่ย มันอาจจะตามหลังความเป็นจริงทางเทคโนโลยีไปมากน้อยแค่ไหน ลองเก็บไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ